สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย สุภูสุคนมื้อนี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้ถอนกล้า พาพี่น้องมาเบิ่งกระบวนการวิธีการถอนกล้าแบบโบราณ ก็เลยได้ถอนกล้าออกแล้วก็เลยได้ไถ คาดมื้อเช้านี้ แล้วก็จะมา มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกระบวนการการดำนา สำหรับพี่น้องที่ อาจจะบ่เคยดำหรือว่า อาจจะดำมาแล้วแต่ว่า ผู้ที่ว่าท่านได้เคยดำบ่าวกองจะมา อ่าแลกเปลี่ยนนะครับเนาะแต่ว่าผู้ลางคนมา เฮ็ดนามันลำบากบ่อยากเฮ็ดดอกก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าสำหรับ ครอบครัวของบ่าวกองพนมไพร กับ วิถีของคน อีสานหรือว่าจิตวิญญาณของชาวไร่ชาวนา มันต้องรักษาไว้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง กระบวนการการดำนาแบบโบราณนะครับเบื้องต้นเลยกล้าเฮาต้องตัด ปลายออกเพื่อให้ต้นกล้าเขาจะเริ่มเติบโตเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ เฮาเริ่มหนาหน้าแล้วนะครับระยะห่างก็อยู่ประมาณสามสิบเซนแหละพี่น้องกาว เมื่อที่เฮาถนัด ต้อง จิบกล้าอยู่ประมาณ ต้นกล้าอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ต้น ซับช่องช่องว่างนะครับมาใกล้ๆพี่ ซับช่องว่างไปเรื่อยๆนี่ช่องว่างของ ระหว่าง ระหว่างกอ นะครับ ระหว่างระหว่างช่องช่องว่างของระหว่างต้น ข้าวนะครับ เท่ากับที่ นี่ระหว่างที่ถึงที่หน้าอัน นั่นงานหน้าเพิ่นเขาก็ซับไปตรงนี้ บัดมาหน้าเฮาเขาก็ซับว่างช่องว่างขึ้นช่องว่างช่องว่าง แต่ว่าเวลาแตกกอมามันก็สิเป็นเส้นตรงของมันเองครับพี่น้อง ผู้ใดมัก หนามักทีก็แล้วแต่เฮา สิเฮ็ดนะครับแต่ว่ามือตัวนี้ มือตัวนี้เฮาสำหรับ อ่าบีก้าขึ้นใบก้ามา ใบเอาก้ามาให้เป็นต้นเป็นต้นไปเรื่อยๆนี่คือการดำนา ไปเรื่อยๆนะครับกับสมัยพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเขาเอานิ้วโป้เขาลองลงไปขี้ดินซะก่อน เอาน้ำน้ำร่องขึ้นน้ำร่อง น้ำร่อง ดินไปเรื่อยๆ เขาก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆมักมักหนามัก ที่ก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคือ กระบวนการดำนา ข้าวอินทรีย์ อาจจะจังจังมาหลุนน้ำบาวกล่องพนมไพรเด้อว่า ข้าวอินทรีย์บ่มี ปุ๋ยบ่มีสารเคมี มันสิงามบ่นะครับ นี่ เขาก็ถอยไปเรื่อยๆดำนาถอยไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าผู้ลางคนก็มี ดำนาเดินหน้า ก็มี ดำนาถอยไปเรื่อยๆ
นี่มันคุณดับหน้าแบบนี้
เอาข่อยขึ้นหน้าไงแต่ นี่ กับพี่สาว สองคน มาดำซอยกัน ดำหน้าไปน้ำคันสมกันไปน้ำ ขากันไปน้ำไม่ให้หน้า นี่ละ ไว้ตะกี้กับขากันด้วยกันเป็นมาจี
ตีกัน
ไม่ตีกัน ดำหน้าแล้วๆก็ไป
ใส่เบ็ด
ไปเปิดไปเปิดไว้ตอง
หากบ
หากบ มาต้ม มาออมมาต้ม อันนี้มันบาดเจ็บอยู่ขากันเลยเราต้องใส่ถุง ขยับกล่องมาพี่เนี่ย เมื่อกล่อง นี่น้องเฮ็ดจังซี่ เฮ็บ เฮ็บเอ้ยพี่น้องเบิ่งใกล้ๆว่ะ เดี๋ยวก้อยเฮาก็สิก้อ เดี๋ยวก้อยเฮาก็สิบังคับต้นเข้าไป ในทิศทางของ ไปหาเปิดกบเนาะ แล้วก็มากินเที่ยงเนาะ ต้มกบใส่ผักแวน ต้มกบปนกบกินกับผักแวน อ้อมกบเนาะอ้อมกบใส่บวบเนาะทีเนาะ
โอ้แอบ
ผักกบแบบใส่ผักแห้งบ่
ผมส่งกบใส่เราแอบ
สิประมาณนี้
ไอ้หินมาเนี่ย
ผักอีเหี้ยน
เออ แอบกันพี่เลยล่ะ เอียงละบาน
ยังมื้อเช้านี่สิ ให้เฒ่าพ่อเราไถนายังมื้อเช้า บัดนี้เราเสียควายไถนา ไถนายังมื้อเช้าแล้วแล้วก็สิลงดำ ยังมื้อแลงก็สิลกกาอย่างเดียว ยามยามยามมื้อเช้านี่สิดำนาอย่างเดียวสมัยโบราณ เนาะ
เหยียบต้นเขาเลยนะ
ใส่ เอา ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับพามาเบิ่งกระบวนการ มาหอดมองช่องนี่ที่ระวังช่องกะ เขาก็สิดำถอยออกมาเรื่อยๆ
ท้ายศาสตร์มาพี่เนี่ย
นี่ เขาก็สิถอยออกมาเรื่อยๆ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมครับ สืบต่อนิวัฒนธรรมการดำหน้าแบบโบราณไว้ มันดำบ่หลายก็พอดำอยู่ มันก็พอเฮ็ดเหรียญอยู่พี่น้องแต่ว่าขันหน้าหลายก็เห็นใจผู้ เข้าเจ้ามีหน้าอยู่มันก็จำเป็นต้องวานเนาะ สำหรับหน้าหน่อยมันก็พอเฮ็ดเหรียญอยู่ นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม